ขอเถอะและ มาแล้วสักทีเถอะขอแค่นี้ไม่ได้ขอเลยมากเลย6ปึ๊บอุ้ยแตกเลย630มาดีท้ามาดีมาดี ก็มาดีครับก็มาดีครับโอ้630มาเนี่ยฮะมานะฮะครึ่งทางละโอ้มา400โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวยงามสวยงามสวยงาม
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
เอาล่ะคุณผู้ชมมา เดิมพัน25เดเครดิตมาที่ 4,800 นะคุณผู้ชมนะโอ้เยอะพอสมควรเลยนะวันนี้จะไปได้เท่าไหร่นะต้องรอติดตามดูนะคุณผู้ชมนะมา เริ่มกันเลยนะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยเป็นกำลังใจอุ้ยลุ้นโบนัส โอ้ไม่มานะคุณผู้ชมนะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะกด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ มา โอ้มาแล้วเดิมพัน25โอ้เยอะอยู่นะ4,800นะ 4,800นะ จม ไปสัก50อ่ะ ปึ๊บ ขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะเร็วเร็วเร็ว ปึ๊บปั๊บ ยังไงยังไงโอ้โหไม่มา ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บบุญโบนัสโบนัสมาที่ไหนอะไม่มา150 <laughs> โอ้ไม่มาเลยโบนัสอ่ะอะไรครับเนี่ย โอ้ลุ้นไปลุ้นไป ปึ๊บ9นะเอามา ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่คิวมา20นะครับผมนะ แล้วยังไง3 4 3 5 8ปึ๊บฟับ5,000ยังไงฮะยังไงฮะลุ้นอย่างต่อเนื่องแบบเด็ดเดี่ยว ปึ๊บปั๊บ ยังไงและโบนัสอะ โอ้โหไม่มาว่ะ โอ้อะไรวะ โอ้ก็ไม่มาเหมือนเดิม A มา25โอ้ A ว่ะ ยังไงฮะยังไงฮะ A อีกแล้วนะ30ปึ๊บ โอ้โหก็ไม่มาไม่มาเลย Q มา75นะก็โอเคโอเค J มา J มาอีกแล้ว โอ้ขอโบนัสหน่อยโบนัส มันเฉียดเฉียดหลายรอบมากเลยนะขอหน่อยเถอะ ยังไงยังไง3873ปึ๊บปั๊บ3823ปึ๊บปั๊บ เฮ้ยอุ้ย big win เฮ้ยมาว่ะ900โอ้900ว่ะเฮ้ย big win แตกเฉยมา โอ้เอาเรื่อง กลับมาเหมือนเดิมแล้วกลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอ้วันนี้ดวงไม่ค่อยจะมีเลยวะทุกคนนะโอ้เสียดาย อ่าฮะ75คิวโอเค ได้ทุนคืนละ ลุ้นต่อลุ้นต่อ ปึ๊บเคโอเคสวย15แล้ว9มา45ปึ๊บ ยังไงเจมา ไม่มาเลยเหรอ 4,500ปึ๊บนี่ไง150ไปดีคุณผู้ชม150ไปดี150ไปดี ปึ๊บฟ้าบ โอ้โห เสียวเสียดายไม่มา 4,500ยังไงฮะยังไงฮะ ลุ้นหน่อยโอ้โหไม่มา จะได้ว่ะ ยังไงยังไง เดี๋ยวที่มัน4แล้วทุกคน มาหน่อยเถอะโอ้ขอลุ้นเลยมาหน่อยเถอะไม่มาเลยเนี่ยไม่ออกมาเลยเนี่ย มีแต่เฉียดเนี่ย เห็นใจหน่อยเห็นใจหน่อย โอ้โหมา100โอเคมา และ โอ้โหก็ไม่มา ขอเถอะและ มาแล้วสักทีเถอะขอแค่นี้ไม่ได้ขอเลยมากเลย เฮ้ย โอ้คูณ2ก็เอามาคูณ2ก็เอา โอ้11ครั้งด้วยโอ้อะไรครับเนี่ยไม่เป็นไรแต่มีเปิดอีกทางนึง ได้แล้วแหละกล่องบนสรึปโอ้5สปินโอเคถือว่าได้ลุ้น ไปเริ่มฟรืฟราบโอ้มา100โอเคได้อยู่ฟรืบ4 45ยังไง อุ้ย60 6ปึ๊บอุ้ยแตกเลย630มาดีท้ามาดีมาดี ก็มาดีครับก็มาดีครับโอ้630มาเนี่ยฮะมานะฮะ และ7ไปโอ้โห8ครึ่งทางละโอ้มา400โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวยงามสวยงามสวยงาม10 10เลย10จริงๆเมื่อกี้ <laughs> โอเคว่ะ10อีกแล้วนะ10กับเคนะออกบ่อยมาก4 5 6 โอ้หมดละ 1,400 นะ อ่ะ โอ้ถือว่าได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่โอเคไหม super win อะไรเงี้ยโอ้วันนี้ก็ต้อง น่าจะพอแค่นี้แหละคุณผู้ชมนะวันนี้รู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีดวงอะไรเลยนะก็เอากำไรไปก่อนนะ พอได้อยู่พอได้อยู่ได้ 5,700 นะแต่ทุน 4,800 นะก็ได้ประมาณ900ถึง 1,000นะโอเคถือว่าได้อยู่นะ โอเคคุณผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผมนะกด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ และ สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วติดตามได้ใหม่ทุก5 โมงเย็นของทุกวันนะครับติดตามใหม่พรุ่งนี้นะครับนะมาแล้วค่อยเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับผม